สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้จะมาพูดถึงเหรียญห้าบาทนะครับ ที่มีการลงประกาศรับซื้อ และมีการรับซื้อจริงๆนะครับ ในราคาค่อนข้างจะสูงนะครับ สำหรับเหรียญห้าบาทนะครับ ก็จะมีทั้งเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้านะครับ แล้วก็เหรียญห้าบาทของรัชกาลที่สิบนะครับ ก็หลายๆที่นะครับ เขาได้ลงประกาศรับซื้อ แต่ไม่ได้รับซื้อเหรียญที่ เป็นเหรียญปกติหมุนเวียนทั่วไปนะครับ รับซื้อเฉพาะเหรียญที่ผลิตผิดพลาด พบเจอได้ยากนะครับสำหรับเหรียญผลิตผิดพลาด ที่เขารับซื้อก็จะเป็นเหรียญพระเศียรตรงนะครับ เป็นเหรียญห้าบาทนะครับ เหรียญพระเศียรตรงนะครับ พระเศียรจะหันขึ้นด้านบนนะครับ ตาสัญลักษณ์ก็จะหันขึ้นด้านบนเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าพระเศียรตรงนะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญปกติหมุนเวียนทั่วไปนะครับ พระเศียรจะหันขึ้นด้านบน ตาสัญลักษณ์ก็จะหันลงด้านล่างนะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญปกติหมุนเวียนทั่วไปนะครับ เขาก็ยังไม่รับซื้อนะครับ รับซื้อเฉพาะเหรียญ พระเศียรตรงนะครับ ก็ซื้อขายกันตั้งแต่ ราคาห้าร้อยบาทนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพใช้งานนะครับ แต่ถ้าสภาพสวยๆนะครับ ไม่ผ่านการใช้งาน ก็รับซื้อตั้งแต่ หนึ่งพัน บาทขึ้นไปนะครับ พระเศียรตรงนะครับ ที่เขารับซื้อพระเศียรจะหันขึ้นด้านบนนะครับ ตาสัญลักษณ์ก็จะหันขึ้นด้านบนเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้เรียกว่าพระเศียรตรงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพศไหนนะครับ ที่เป็นเหรียญพระเศียรตรงนะครับ เขารับซื้อกันจริงนะครับ หากท่านไหนมีนะครับอยากจะขาย ก็สอบถามได้นะครับ ย้ำนะครับว่ารับซื้อเฉพาะเหรียญ พระเศียรตรงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพศไหนนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ